พี่วัด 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 ว่าจะไม่บอกใครนะว่าพี่อยู่ที่ไหนอ่ะ พี่ปล่อยว่าไปเถอะ
พอพี่ขึ้นเครื่องแล้ว พี่จะปล่อยว่าเอง
แต่พี่วัดก็เห็นว่ามาตั้งแต่เด็กๆอ่ะว่าก็เหมือนน้องสาวพี่นะ
น้อง น้องพี่ก็ฆ่าได้
ว่า พี่โจ
ดีนะที่ผู้การยอมคุยกับท่านรองอะแล้วท่านรองยอมมาทำคดีนี้ด้วยตัวเอง
แล้วผู้การล่ะ
ผู้การกับพี่เผือกอยู่ในห้องประชุมแล้วค่ะ
ไป
พี่โจ
แบงค์
เกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วลูกหว้าล่ะ
พี่วัดจับว่าไปครับ
ตอนนี้สถานการณ์ล่อแหลมมาก ผมไม่อยากเสี่ยงขับรถไปสนามบินคุณต้องหาฮอมารับผมด่วน
ถ้าจะใช้บริการเฮลิคอปเตอร์ต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นวันเลยครับ
ผมจะให้คุณ10 ล้าน
ผมรู้จักนักการเมืองอยู่คนหนึ่ง พอจะช่วยผู้กองได้ครับ
คุณติดต่อฮอได้แล้วรีบโทรมาหาผมนะ
พี่โจ
อยู่ๆสายก็ตัดไป
ว่าต้องไม่เป็นอะไรพี่
ถ้าว่าเป็นอะไรไป
ท่านครับเราต้องประสานในทุกพื้นที่ในกทมนะครับเพื่อสกัดจับรถติดวัดให้ได้ครับท่าน
นั่งเฉยอยู่ได้ รีบไปสั่งการสิครับท่าน ผมว่า ไอ้วัดมันไม่ทำอะไรว่าหรอก มันจับว่าเป็นตัวประกัน
ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ
มันจับว่าไปที่ไหน
ขออนุญาตครับท่าน ฮัลโหล
BUGABOOINTER